สวัสดีวันศุกร์ครับ วันศุกร์สนุกสนาน เที่ยงแล้ว ทานข้าวด้วยกันนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ กิจวัตรของผมวันนี้ก็เพิ่งวิ่งเสร็จ แล้วก็นี่ก็มานั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะเดิมที่บ้าน เรามาแลกเปลี่ยนเมนูอาหารของเรากันดีกว่าว่า ของผมมีอะไรแล้วของทุกคนมีอะไรบ้าง วันนี้ของผมมาแบบ พื้นพื้น floor floor basic basic ไข่ดาวทอด กระเพราไก่ ผัดผักกาดขาวหมูกรอบเห็ดหอม และที่ขาดไม่ได้น้ำปลาพริกกับ โอ้ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนกินเค็ม ก็ ต้องมีน้ำปลาพริก อืม มีเรื่องหนึ่งครับ ก็อยากจะพูดผ่านคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็คือเรื่องการประกวดคลิปนะครับ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะอย่างชัดเจนแล้วจากการ กดไลค์ของทุกๆคนใน Facebook อ่า Dome Pakorn Lam ออนไลน์ Facebook นะครับ ก็แน่นอนว่า คุณแองจี้เป็นที่หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ทางเรากำลังจัดส่งเงินรางวัลไปให้แล้ว แล้วก็คุณแองจี้ก็น่ารักมากบอกว่าจะทำคลิปขอบคุณ สำหรับเงินรางวัลมาให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้คลิปเมื่อไหร่จะมาโพสให้ทุกคนดู ส่วนลำดับสองก็ จะเป็น น้องรูปหล่อนะครับผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษที น้องผู้ชายนะครับ ส่วน พี่โล้นนะครับเป็นที่สามนะครับ ก็ เรียงตามลำดับกันไป หนึ่งหมื่น บาทสำหรับที่หนึ่ง ห้าพัน บาทสำหรับที่สอง และสร้อยข้อมือ I'm Insane สำหรับที่สามนะครับ ก็ตอนนี้ก็ กำลังจัดส่งของไปแล้วนะครับ ส่วนใครประกวดคราวนี้ไม่ทัน เรากำลังจะมีเกมต่อไป เกมต่อไปนี้จะลิงก์กับ iPhone Application ของผมด้วย ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าจะได้โหลดใช้กันแล้วนะครับ ยังไงรอติดตามข่าวสารจากทาง Dome Pakorn Lam ออนไลน์ หรือทาง Twitter ของผม หรือทาง Facebook ของผมมาให้ดีว่าเกมต่อไปของเราจะคืออะไร รับรองสนุกกว่าเดิม Interactive กว่าเดิม ลุ้นกว่าเดิม และของรางวัลเยอะกว่าเดิม ยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอไป enjoy กะเพราไก่ไข่ดาวของผมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ